คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยตัวคุณเอง
ภาพรวมเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธาตุทองหยาง เดือนนี้ดวงชะตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ การทำงานห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยนะครับ เหตุการณ์เหมือนจะดีแต่ก็ต้องระวังพลิกกลับเป็นร้ายได้อย่างไม่คาดฝัน ให้ระวังในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาต่างๆ ต้องละเอียดรอบคอบ อาจจะต้องร่วมงานกับผู้ที่ไม่เหมาะสม ให้ใช้ความอ่อนโยนมีเมตตาต่อผู้คน เรื่องเงินเงินทองทองหมุนเวียนอาจจะไม่คล่องตัวนิดนึง คนรอบข้างจะนำความลำบากมาให้ คุณเท่านั้นครับที่เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับตัวคุณเอง ต้องพึ่งตนเองให้เยอะๆ ให้อยู่บ้านหรือว่าไปพักผ่อนก็จะดีนะครับ ช่วงเดือนนี้ ธาตุทองหยิน ดวงชะตาในเดือนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ต้องมุ่งมั่นทำงานอย่างจริงจังนะครับ เงียบๆเข้าไว้ อย่าเพิ่งไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่าโลภมากนะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร ทำในสิ่งที่ควรทำก่อนนะครับ ให้ตรึกตรองอย่างละเอียดรอบคอบ สิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะมีภัยร้ายซ่อนแฝงมาอยู่ครับ